เรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นของสองบิ๊กในสำนักงานตำรวจแห่งชาติกรมตำรวจปทุมวันนี้ก็เรียกว่าแหมยังไม่จบนะท่านผู้ชมล่าสุดบิ๊กต่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลเนี่ยออกมาเปิดใจครั้งแรกท่านก็ได้รับโอกาสในการกลับมาปฏิบัติหน้าที่ราชการแล้วก็เรียกว่าออกมาปฏิบัติหน้าที่หลายครั้งแล้วแต่ว่าเพิ่งเปิดใจให้สัมภาษณ์ครั้งแรกนะเกี่ยวกับเรื่องของกระแสข่าวก่อนหน้านี้ประเด็นแรกเรื่องลาออกนี่ท่านบอกว่าไม่มีนะก่อนหน้านี้มีข่าวว่าตัวคุณสิทธาเบี้ยบังเกิดเนี่ยเรียกว่าออกมาบอกว่า ออกมาจุดพลุแล้วก็ให้ข่าวว่ากรกฎาคมเนี่ยพอบิ๊กต่อกลับมาทำงานเสร็จเนี่ยก็จะลาออกตัวบิ๊กต่อก็บอกว่าไม่มีนะเรื่องนั้นจะอยู่ทำงานรับราชการไปจนเรียกว่าเกษียณอายุท่านก็จะเกษียณอายุปีนี้ท่านผู้ชมสามสิบกันยายนเนี่ยประเด็นที่สองก็คือเรื่องของการเรียกว่า เพิกถอนคำสั่งเรื่องของการปลดบิ๊กโจ๊กออกจากราชการเนี่ยท่านก็บอกว่าเรื่องนี้ต้องดูก่อนแต่ว่าไม่สามารถที่จะทำอะไรแบบหุนหันพลันแล่นได้พูดอย่างนั้นก็ตามแล้วก็บอกเลยว่าตัวท่านเนี่ยกับบิ๊กโจ๊กเนี่ย พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลเนี่ยเรียกว่าเป็นน้องรักน้องแค้นเนี่ยไม่มีอะไรนะท่านบอกว่าไม่มีความขัดแย้งแล้วก็ภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินี้ก็ไม่มีความขัดแย้งอะไรท่านบอกว่าตอนที่ท่านหลุดจากราชการไปเนี่ยทุกคนก็เรียกว่าทำงานกันขยันขันแข็งสตชไม่มีเรื่องของ เอ่อเรื่องของความขัดแย้งเรื่องของการทะเลาะกันแล้วก็ยืนยันตัวท่านกับบิ๊กโจ๊กเนี่ยรักใคร่กันดีแต่ว่าตัวของบิ๊กโจ๊กเนี่ยท่านผู้ชมเมื่อวานเนี่ยแหมก็เรียกว่าตัวท่านเนี่ยตอนนี้ก็เรียกว่าหลังพิงฝาแล้วนะแล้วก็เรียกว่าต้องสู้สุดซอยเมื่อวานเดินทางไปที่ปปชไปยื่นคำร้องฟ้องนายกรัฐมนตรีก่อนหน้านี้เนี่ยบิ๊กโจ๊กเนี่ยเคยฟ้องนายกมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อ ยี่สิบสอง เมษายนและท่านก็ไปถอนฟ้องเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตอนนั้นเนี่ยถอนฟ้องเนี่ยท่านก็มองว่าท่านก็ให้ความเห็นว่าตอนนั้นเนี่ยท่านคิดว่าพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เนี่ยฟ้องนายกอยู่ก็เลยถอนฟ้องของตัวเองออกมาแต่พอตอนหลังเนี่ยท่านเห็นว่าตัวพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เนี่ยถอนฟ้องนายกไปแล้วท่านก็เลยมาฟ้องประเด็นที่ฟ้องเนี่ยท่านผู้ชมก็คือเรื่องของการที่นายกรัฐมนตรีตั้งบิ๊กต่อเป็นผบตรแบบเรียกว่าข้ามหัวข้ามอาวุโสแล้วก็ผิดระเบียบกตลท่านบอกเลยท่านอาวุโสอันดับหนึ่งแต่ว่าไม่ได้รับการพิจารณาไม่ได้รับการแต่งตั้งตัวนายกตัวกตลนี่เรียกว่าไปแต่งตั้งคนอื่นไปชงบิ๊กต่อขึ้นมาเป็นผบตรแบบที่ผิดธรรมเนียมของกรมปทุมวันแบบที่ละเมิดพรบตำรวจแบบที่เรียกว่าทำให้ระบบอาวุโสในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเสียหมดตรงนี้เนี่ยบิ๊กโจ๊กก็บอกว่ายอมไม่ได้แล้วก็บอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยต้องการที่จะทำให้เรียกว่าเป็นบรรทัดฐานนะเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับตัวเองรวมถึงคนอื่นในอนาคตแล้วก็ยืนยันเลยว่าอันนี้เป็นเรื่องแรกเรื่องต่อไปเนี่ยก็เตรียมที่จะฟ้องเดินหน้าฟ้องอีกนะก็คือเรื่องที่ถูกเรียกว่าปลดออกจากราชการซึ่งเรื่องนี้เนี่ยตัวบิ๊กโจ๊กก็บอกว่าทำให้ตัวเองเนี่ยเสียหายอย่างร้ายแรงยังไงก็ตามก็ต้องฟ้องเรื่องนี้ให้เป็นเป็นที่ประจักษ์แล้วก็ตัวเองเนี่ยตอนนี้เนี่ยนักข่าวก็ถามว่าการไปฟ้องนายกแล้วก็เดินหน้าฟ้องหลายคนเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยท่านผู้ชมจะทำให้ตัวเองเนี่ยเรียกว่าหมดโอกาสในการ comeback กลับมาเป็นพิทักษ์หนึ่งผบตรหรือไม่ตัวบิ๊กโจ๊กก็บอกว่าไม่สนใจแล้วตอนนี้เรื่องตำแหน่งเนี่ยลูกผีลูกคนอยู่แต่ว่าขอให้ เอาเรื่องนี้ก่อนเอาเรื่องความยุติธรรมก่อนหนึ่งฟ้องนายกเรื่องที่ตั้งบิ๊กต่อข้ามหัวข้ามห้วยแล้วก็เรียกว่าทำให้ระบบคุณธรรมระบบอาวุโสในกรมตำรวจเนี่ยเสียหายสองก็คือจะเดินหน้าฟ้องเรื่องของการเรียกว่ากรณีที่มีคำสั่งให้ปลดออกจากราชการซึ่งตอนนั้นเนี่ยเซ็นโดยพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรนะนี่ก็เป็นเรื่องของบิ๊กโจ๊กนะท่านผู้ชมเรียกว่าแหมร้อนแรงจริงๆอีกประเด็นหนึ่งเกี่ยวกับบิ๊กโจ๊กก็คือเรื่องที่คุณอัจฉริยะเนี่ย ไปร้องผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นหน่วยงานไหนแต่ว่าเหมือนไปร้องให้สอนอตำรวจตลิ่งชันหรือว่าอะไรเนี่ยท่านผู้ชมให้ออกมารื้อฟื้นคดีที่บิ๊กโจ๊กเนี่ยถูกยิงนะบิ๊กลกบิ๊กโจ๊กถูกยิงเจ็ดนัดเนี่ยแล้วก็ออกมาบอกเลยว่านี่แหละ ทำให้เกิดความเรียกว่าไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินแล้วก็รวมถึงตัวบิ๊กโจ๊กเนี่ยตัวทนายอัจฉริยะก็บอกว่ากลัวบิ๊กโจ๊กเนี่ยจะถูกยิงตายเพราะว่าก่อนหน้านี้ตอนนี้แกก็มีเรื่องกับคนไปทั่วหมดแล้วก็อาจจะมีคนที่ว่าประสงค์ร้ายจ้องที่จะมาทำอะไรบิ๊กโจ๊กก็เลยอยากให้ตำรวจเนี่ยฟื้นคดีนี้ท่านผู้ชมไปฟื้นคดีที่มีคนยิง บิ๊กโจ๊กตอนนั้นนะแต่ตัวบิ๊กโจ๊กไม่ได้อยู่ในรถนะแต่ว่ามียิงเนี่ยเจ็ดนัดถูกรถบิ๊กโจ๊กแล้วก็ไม่รู้จะเรื่องปองร้ายหรือว่าจะขู่อาฆาตหรือว่ายังไงนะแต่ว่าตัวทนายอัจฉริยะบอกว่าต้องทำเรื่องนี้ให้บังเกิดให้เป็นธรรมสำนักงานตำรวจแห่งชาตินี้มีคนเก่งมากมายมีตำรวจมือดีๆมากมายต้องเอามือดีๆเนี่ยมาเรียกว่ามาพิสูจน์มาตามมาคลี่คลายคดีบิ๊กโจ๊กเรื่องนี้ใครที่ไปยิงใครที่ไปคุกคามนี่ขนาดเป็นรองผบตรนะยังโดนคุกคามยังโดนยิงขนาดนี้แล้วถ้าเป็นชาวบ้งชาวบ้านธรรมดาเนี่ยจะขนาดไหนนี่แหละครับท่านผู้ชมเรื่องยุ่งยุ่งเรื่องวุ่นวุ่นในสำนักงานตำรวจแห่งชาติในกรมปทุมวันที่ตอนนี้แหมเรียกว่าในสายตาชาวบ้านนี่ก็บอกว่ายุ่งเหยิงวุ่นวายแล้วก็แหมพูดตรงๆนะท่านเรียกว่าเละเทะกันไปหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องบิ๊กโจ๊กบิ๊กต่อแล้วก็บิ๊กตำรวจใหญ่ๆในสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ต้องดูว่าแต่ละเรื่องเนี่ยปลายทางเนี่ยจะไปจบจะไปสุดยังไง นี่ก็คือทั้งหมดของประชามาเล่าถ้าชอบก็ติดตามชมกันต่อไปขอบคุณในทุกความ สนใจและความหวังดีที่เข้ามาชมคลิปของผม